รวมทริค Chrome ต้องรู้ อัปเดตไว้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ จริงๆ แล้วเว็บเบราว์เซอร์ก็มีหลาย ๆ ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Internet Explorer Safari Firefox แล้วก็ Google Chrome เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเว็บเบราว์เซอร์ที่หลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ใช้กันดู แต่ว่ารู้ไหมคะว่าจริง ๆ เนี่ยเขามีทริคเด็ด ๆ ที่ไม่จำเป็นจะต้องโหลดส่วนเสริม ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ เผื่อว่าช่วง work from home แบบนี้อาจจะลองไปเล่นกันดู หรือว่าใครที่เคยใช้ Google Chrome กันอยู่แล้วนะคะ ก็จะได้อัปเดตทริคไปพร้อม ๆ กัน วันนี้นะคะจ๋าลดาจาก The Next Lada Batch ที่ 1 นะคะ ก็จะมาบอกทริคเพื่อน ๆ ทุกคน ส่วนตอนนี้เนี่ยขอใส่หน้ากากแป๊บหนึ่งนะคะ จะได้ไม่เป็นอันตรายกับพี่ๆทีมงาน ปกติแล้วเวลาที่เราใช้เว็บไซต์อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะเปิดแท็บต่างๆ ขึ้นมาด้านบนแบบนี้เนาะ เปิดเยอะๆ มากๆเนี่ยมันก็จะรก แล้วที่สำคัญเนี่ยพอเราต้องการจะไปหาแท็บตรงไหนเนี่ยก็จะหาไม่เจอเนาะคำอธิบายด้านหน้านะคะ มันก็จะหดเหลือสั้นนิดเดียว แต่จริงๆแล้ว Google Chrome เนี่ยเขามีลูกเล่นที่เราสามารถจัดกลุ่ม แล้วก็ตั้งชื่อใส่สีได้เลย เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันนะคะ อย่างแรกเราคลิกขวานะคะ แล้วก็เลือกที่ Add Tab to New Group แล้วก็สามารถกำหนดได้เลย แล้วก็เลือกสีได้เลยนะคะที่เราชอบ พอเราอยากจะมาเพิ่มให้แท็บอื่นเนี่ยเป็นเรื่องหุ้นเหมือนกัน เราก็ใช้วิธีการลากเข้ามา มันก็จะมาเป็นกลุ่มเดียวกันแล้ว ถ้าอยากจะเอาออกก็เลื่อนออกแบบนี้ หรือว่าคลิกขวา remove from group แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีหลายแท็บมากๆเนี่ย สามารถกด Shift คลิกที่แท็บแรก แล้วก็ไปเลือกแท็บสุดท้ายที่เราต้องการให้อยู่กลุ่มเดียวกัน คลิกขวา Add Tab to New Group ใส่ชื่อใส่สีตามที่เราต้องการ แต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากหาแท็บแต่ว่าไม่ได้อยากจะจัดกลุ่มแบบนี้ เพื่อนๆสามารถ Search Tab ได้เลยโดยการกด Command Shift A พอเรากดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีช่อง Search Tab ขึ้นมาทางด้านขวา เพื่อนๆก็เลือกได้เลยว่าอยากไปดูที่แท็บไหน คลิกไปได้เลยนะคะ มันก็จะเด้งไปที่หน้าแท็บนั้นเลย นอกจากปัญหาแท็บด้านบนมันรกแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเคยเจอปัญหาแบบนี้เหมือนจ๋าก็คือเจอลิงก์ที่น่าสนใจ แต่ดันไม่มีเวลาอ่านเดี๋ยวนั้น เราสามารถกดที่รูปดาวตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นว่า add to reading list ลิงก์นี้เนี่ยก็จะถูกไปเก็บด้านขวามือนะคะ ตรง reading list เวลากดเข้าไปดูเนี่ยมันก็จะมี list ตามที่เราได้เซฟไว้ เราสามารถเลือกได้ว่าเราอ่านเสร็จแล้ว เราก็ติ๊กถูกตรงนี้ได้เลย หรือว่าถ้าเราไม่อยากอ่านแล้ว เราก็กากบาทลบมันออกไปก็ได้ ส่วนลิงก์ที่เราติ๊กถูกว่าเราอ่านแล้วเนี่ย มันก็จะไปรวมอยู่ด้านล่างนะคะ ตรงที่เป็น page you have read นะคะแล้วถ้าเราไม่อยากอ่านแล้วเราก็ลบทิ้งจากตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่วนถ้าใครที่ไม่อยากมากดตรงรูปดาว ก็สามารถคลิกขวาจากที่แท็บได้เลย แล้วก็เลือกที่ Add tab to reading list เหมือนกันนะคะ มันก็จะวิ่งไปแบบเดียวกันค่ะ และอีกปัญหาหนึ่งนะคะ ที่หลาย ๆ คนก็ต้องเจอเหมือนกัน เวลาที่เราใช้งานมาเรื่อย ๆ แล้วเนี่ย แต่ดันจำเป็นจะต้องปิดคอม ก็ไม่อยากจะมาเข้าเว็บใหม่ใช่ไหมคะ ไม่อยากจะค่อยๆ เข้าไปทีละขั้นตอนใหม่ เพื่อนๆ สามารถทำได้ง่าย ๆ เลย โดยการ pin tab โดยการคลิกขวานะคะ เลือกว่า pin แท็บตรงนี้เนี่ยมันก็จะเลื่อนไปทางด้านซ้าย กลายเป็นไอคอนเล็กๆ ไม่ได้รกเวลาทำงานอย่างอื่น เราสามารถไปเลือก On Startup ใน Setting ได้นะคะ เพื่อที่ให้เวลาเปิดคอมหรือเปิด Chrome ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าที่เรากำหนดได้เลย วิธีทำเข้าไปที่จุด 3 จุดด้านขวานะ แล้วก็เลือก Setting นะคะ ด้านซ้ายเนี่ยจะมีคำว่า On Startup อยู่ คลิกได้เลย ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเลือกได้นะคะว่าเราอยากให้มันเปิดหน้าเว็บไซต์ที่เราใช้ก่อนที่จะปิด Chrome หรือว่าอยากให้มันเปิดหน้าที่เราเลือกแล้วก็กำหนดไว้เลยก็ได้เหมือนกัน ง่ายๆแค่นี้ก็สามารถปิดคอมไปพักได้สบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นบนแท็บเครื่องมือด้านบนกันบ้าง สัญลักษณ์แรกเลย เป็นรูปตัวโน้ตแบบนี้ อันนี้คือ Media Control นะคะ สมมุติว่าถ้าจ๋าเนี่ยเปิด YouTube ด้านบนอยู่แบบนี้ 2 อัน เวลาที่เราไปกดไอคอนนะคะ มันจะขึ้น 2 แท็บเลยว่าเราดู YouTube อะไรอยู่บ้าง เราสามารถทั้งเล่นแล้วก็หยุดเลื่อนไปด้านหน้า หรือว่าถ้าเป็น playlist เนี่ยสามารถเปลี่ยนเพลงไปเป็นเพลงถัดไปได้เลยค่ะ และที่สำคัญที่จ๋าชอบมากๆของไอคอนนี้ สมมุติว่าถ้าจ๋าดูลดาอยู่ใช่ไหมคะจ๋าสามารถเอาลดาเนี่ยมาเป็นจอเล็กๆอยู่ที่ด้านขวาได้ด้วย เวลาที่เราไปทำงานแท็บอื่นเนี่ยก็ยังมีจอที่เราดูสาวๆลดาอยู่ทางด้านล่างขวาค่ะ ไอคอนถัดไปกันบ้างดีกว่านะคะ สี่เหลี่ยมๆแบบนี้อาจจะเคยเห็นกันแล้ว มันคือการ create QR code for this page นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราต้องการจะ create QR code เนี่ยเราก็ต้องเอาลิงก์ไปผ่านเว็บไซต์อื่นใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราทำงานผ่าน Chrome เราก็สามารถ create QR code ได้เลย โดยการกดที่สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนี้นะคะ คลิกเข้าไป ก็จะมีเจ้าไดโนเสาร์ QR code น่ารักแบบนี้ขึ้นมาเลย เราก็กดดาวน์โหลด ไฟล์เนี่ยก็จะเข้ามาในเครื่องแล้วนะคะ เป็น default เป็น PNG มาก่อน เราก็สามารถเอาไปส่งให้เพื่อนได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากจะมากดที่สี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็สามารถคลิกขวาจากบริเวณหน้าจอได้เลย ก็จะขึ้นเหมือนกันเป็น create QR code for this page นะคะก็จะมีเจ้าไดโนเสาร์หน้าตาแบบเดิมเลยค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่หลายๆคนคุ้นตาแน่ๆแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเรียกว่า Omnibox นะคะ Omnibox ของ Google Chrome เนี่ยสามารถทำหน้าที่แทน Search Engine ได้ เราสามารถพิมพ์คำว่า Rada World เข้าไปตรงที่ Omnibox ได้เลย กด Enter มันก็จะวิ่งไปหน้า Google ที่ Search คำว่า Lada World เสร็จแล้ว แต่ว่า Search Engine ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปตั้งเป็น Search Engine ที่ตัวเองต้องการได้นะคะ โดยที่เข้าไปที่ Setting นะคะ จุด 3 จุดเหมือนเดิม เลือกคำว่า Search Engine ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เลยว่าอยากใช้เป็น Google เป็น Bing เป็น Yahoo เป็น DuckDuckGo ก็เลือกได้เลย ต่อไปเวลาที่เราต้องการจะ Search อะไรเนี่ย มันก็จะวิ่งไปที่ Search Engine ตัวนั้นค่ะ แต่นอกจากเป็น Search Engine ได้แล้วนะคะ เจ้า Omnibox เนี่ยก็สามารถช่วยในการแปลภาษา แปลงสกุลเงิน แปลงหน่วยต่างๆ แล้วก็สามารถทำหน้าที่แทนเครื่องคิดเลขได้เลยค่ะ แต่ว่าการที่เราจะใส่คำสั่งลงไปเนี่ย บางคำสั่งก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราจะต้องการแปลงหน่วยเซนติเมตร หน่วยเมตรแบบนี้ เราก็ต้องใช้คำว่า convert พิมพ์เข้าไปได้เลยว่า convert 100 cm กด Enter มันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ผลลัพธ์ เพื่อนๆก็สามารถลองไปเล่นกันได้นะคะ ก็มีหลายๆหน่วยเนาะลองไปคีย์กันดูค่ะ พูดเรื่องปัญหากันไปแล้ว พูดเรื่องแท็บเครื่องมือกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูคีย์ลัดกันบ้างดีกว่า ตอนนี้เราอยู่หน้าวิกิพีเดียเนาะเราสามารถกด Ctrl F อย่างเป็น MacBook ก็ Command F เนาะก็จะมี box ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราพิมพ์คำที่เราต้องการหาได้เลย มันก็จะเทสีตรงคำว่าแผนที่บนหน้าจอให้นะคะ ถ้ามีหลายตัวเนี่ยเราก็สามารถกด Enter ไล่ๆไปได้เลย ต่อไปนะคะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการจะเปิดแท็บใหม่ ไม่อยากจะไปนั่งกดเอง กด Ctrl T อันนี้เป็นการเปิดแท็บใหม่บนหน้าต่างเดิมเนาะ แต่ถ้าอยากเปิดบนหน้าต่างใหม่เลย ก็กด Ctrl N ขึ้นหน้าต่างใหม่มาแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการปิด Ctrl W หายไปแล้วนะ Ctrl W อีก ก็หายไปอีกค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าใครนะคะ ดันเผลอปิดแท็บไปแบบไม่ได้ตั้งใจ อย่างเช่น สมมติจ๋าดันเผลอปิดแท็บนี้ไป ไม่ได้ตั้งใจเลยทำยังไงดี กด Command Shift T เด้งกลับมาแล้วนะคะ หน้าที่เราเผลอปิดไปค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนหน้าแบบเร็วๆ เพื่อนๆสามารถกด Ctrl แล้วก็ตามด้วยตัวเลขได้เลย 1-8 ไล่ไปเลยนะคะ สมมุติว่าจ๋าเนี่ยอยากจะไปหน้าแท็บที่ 3 เพราะจ๋ารู้อยู่แล้วว่าแท็บเนี่ยคือเรื่องอะไรจ๋ากด Ctrl ตามด้วยเลข 3วิ่งไปแล้วนะคะ ไปอยู่ตรงนี้แล้วนะ สมมุติอยากไปหน้าแรกเลยอ่ะ Ctrl 1 มันก็จะไปที่แท็บแรกนะคะ แบบนี้เลย เวลาที่เราต้องการจะคลุมตัวอักษร ปกติเราทำยังไงคะ ต้องกดไว้คลิกใช่ไหมคะ แล้วก็ลาก แต่มันมีตัวช่วยหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Caret Browsing ตัวช่วยนี้เนี่ยจะมาช่วยเราโดยที่คลุมเนื้อหาโดยการกด Shift แล้วก็ควบคุมผ่านลูกศรได้เลยค่ะ แต่วิธีการเปิดเนี่ยเราต้องเข้าไปเปิดใน Setting ก่อนนะ เข้าไปตรง Setting ตรงนี้นะคะ จุด3จุดเหมือนเดิม เข้า Setting ด้านซ้ายนะคะ เลือกลงมาตรง Advanced นะ ไปที่ Accessibility ตรงนี้เลย Navigate Page เราเลือกเปิดก่อนนะคะ เราลองกดคลิกหนึ่งทีดู จะเห็นเลยว่าตรงนี้เนี่ยมันขึ้นเป็น cursor เหมือนเวลาที่เราทำงานใน Word เลย พอเราต้องการจะคลุมเนื้อหาใช่ไหมคะ กด Shift แล้วก็ใช้ลูกศรทำงานได้เลย นี่เลื่อนลงมาแบบนี้แล้วไม่ต้องใช้เมาส์เลื่อนแล้วนะคะ ง่ายมากๆ แต่ถ้าสมมุติว่าใครหลาย ๆ คนอาจจะบอกว่าไม่ได้อยากใช้ Caret Browsing แล้วอะอยากปิดแล้วจะทำยังไงดีต้องเข้าไปตรง Setting อีกแล้วหรอ ง่ายมาก ๆ สามารถกด F7 ได้เลย อันนี้เห็นไหมคะว่ามันยังกระพริบอยู่นะ เรากด F7 หายไปแล้ว Caret Browsing หายไปแล้วค่ะ คีย์ลัดที่พูดไปทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้เร็วขึ้นเนาะไม่ต้องไปเลื่อนเมาส์ เราสามารถกดจากคีย์บอร์ดได้เลย สะดวกมาก ๆ ค่ะ หวังว่าทริค Google Chrome ที่จ๋าเพิ่งบอกไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกๆ คนนะคะ แต่ยังไงก็อย่าลืมอัปเดต Google Chrome ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดฟีเจอร์เด็ดๆ ที่จ๋าเพิ่งบอกไป แต่ว่าถ้าใครที่ลองทำตามแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าทำไมฉันไม่มีฟีเจอร์แบบนี้ อาจจะต้องรอกันนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นช่วงทดลองอยู่เนาะเดี๋ยวต่อไปก็จะได้ใช้เหมือนกันค่ะ ส่วนถ้าใครมีทริคดีๆ ที่อยากจะมาแนะนำกันต่อนะคะ ก็สามารถแนะนำกันมาได้เลย หรือว่ามีเรื่องไหนที่อยากให้จ๋ามาเล่าให้ฟัง ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ แต่ที่สำคัญเนี่ยคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกของจ๋า ถ้าสมมติมีคำแนะนำติชมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้นะคะ เดี๋ยวจ๋ามาไล่อ่านทุกอันแน่นอน และที่สำคัญช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราสาวๆ The Next ลดา batch 1ทุกคนด้วยนะคะ ยังไงก็พวกเราจะพยายามทำเต็มที่เลยค่ะ พัฒนาไปพร้อมๆกัน ส่วนวันนี้จ๋าไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็สนุกไปกับโลกเทคโนโลยีนะคะ บ๊ายบาย พูดถึงปัญหากันไปก็นิดนึงละ พูดถึงกัน ตอนนี้อ๋อยังค่ะขอโทษค่ะ ลองไปคีย์กันดูค่ะ <laughs> Stop จ้า